ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเหนือกบาล รายการที่จะมาปลุกจิตวิญญาณตำนานความศักดิ์สิทธิ์ที่ชีวิตคุณยกไว้เหนือกบาล
เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกับคุณนัทดูนะคะสำหรับสายแรก คุณนัทเริ่มได้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีพี่จูแล้วก็แก๊งเหนือกบาลทุกคนนะคะ
ค่ะ
อ่า วันเนี้ยที่นัดจะมาเล่าอ่ะ มันจะเป็น มันจะเป็นสิ่งที่เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อประมาณต้นปี
อืม
อ่า ที่เล่าเรื่องเนี้ย จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ก็ยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับพุทธคุณเครื่องรางของขลังของหลวงพ่อกวยอยู่
ค่ะ
แต่อันเนี้ยมันจะเป็นด้าน ด้าน dark นิดนึงก็คือเป็นการเตือนว่านัดได้โดนการทำคุณไสยใส่อีกเป็นครั้งที่สอง
ค่ะ
อ่ะ ก็คือเริ่มเลยนะ
ค่ะ
ประมาณช่วง อ่า ช่วงมีนา ช่วงเรากลับมาจากทริปพี่จุอะค่ะ ทริปชัยนาทพี่จุ
ค่ะ
ช่วงมีนามั้ง อ่ะ กลับมาปุ๊บมันก็โอเค แล้วประมาณช่วงแบบกลางๆมีนาเนี่ยค่ะพี่ สิ่งที่เกิดขึ้นกับนัทก็คือมีวันหนึ่งนัทอะ ตอนนัทใส่ตะกรุดของหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นตะกรุดหนุนดวงนะคะ ที่มีมนต์ประกาศ อ่า แล้วก็ใส่แหวนนางกวักของหลวงพ่อกวยหนึ่งวง
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยรดน้ำต้นไม้อยู่ มีวันหนึ่งลมอ่ะ อยู่ดีๆลมมันพัดเข้ามา
อือฮึ
ให้เรานึกถึงเวลาเราอ่ะ เราเอาไดร์อ่ะ ไดร์เข้าหน้าเราอ่ะ
อืม
ปื้บ ปื้บ
อืม
แล้วก็ปิด แบบนั้นเลย นัทก็เลย เอ๊ะ อะไรวะ แต่ก็ไม่ได้เอะใจนะ ก็ยังเข้าไปเล่าให้แฟนฟังในร้าน
ค่ะ
แฟนก็บอกว่า บ้าลมพัดเปล่า อะไรอย่างเงี้ย ไอ้เราก็อ๋อ
อืม
เออ เออ ลมพัดละมั้ง ไม่ได้คิดอะไร แล้วหลังจากนั้น พอช่วงบ่าย ช่วงตกบ่ายตกอะไร เริ่มคันแหวน แหวนแหวนหลวงพ่อกวยเนี่ยคัน
อืม ค่ะ
ทั้งๆที่ใส่มาแบบเป็นจะเป็นปีแล้วอะ ไม่เคยเป็น
อือฮึ
อยู่ดีๆคัน แล้วพอวันที่สองคันจนนิ้วลอกอะ
อือฮึ
ตรงแหวนอะ แต่เราก็ไม่รู้อะ เราไม่รู้ว่าสิ่งพวกนี้มันคืออะไร
อืม
เราคิด เราคิดแต่ว่าทางวิทยาศาสตร์ก็คือเราแพ้ หรือว่าตัวแหวนที่เป็นโลหะเป็นอะไรเนี่ยมันกัดเนื้อเรา
ค่ะ
เราก็เลย เราก็ไม่ได้เอะใจ เราเลยถอดพี่
อืม
เพราะว่ามันกัดแล้วเราคันจนมันเป็นแดงๆ เป็นแบบเลือดซิบๆแล้วอะ
อือฮึ
เออ เราก็เลยถอด เราเลยถอดเพื่อที่ว่า เออ เดี๋ยวหายก็ยังชั่ว แล้วเราจะกลับมาใส่ เพราะว่านิ้วอื่นเราหลวมไง
อืม
เอ้ย นิ้วอื่นมันคับ นิ้วเนี้ยมันใส่ได้นิ้วเดียว
ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้ก็ อ่ะ ไอ้นี้ไป ประมาณผ่านไปประมาณ หนึ่ง อาทิตย์หรือ สอง อาทิตย์ ตะกรุด ตะกรุดอยู่ที่ นัดจะคาดตะกรุดไว้
ค่ะ
ตะกรุดร้อน ร้อนก่อน นัทก็คิดว่ามัน
อืม
มันเป็นหน้าร้อน
อือฮึ
มันอาจจะเป็นอุณหภูมิร่างกายเราที่ไปโดนกับตะกรุดมันเลยทำให้ร้อน
อืม
นัท ช่วงนั้นนัทก็ใส่บ้างถอดบ้าง นัทบอกเลยว่าใส่บ้างถอดบ้าง แต่ที่ยังพกอยู่ก็คือกุมารของหลวงพ่อกวย
อืม
ก็คือจะเหน็บอยู่ที่เสื้อ
อือฮึ
อ่ะ มีแค่นั้น เพราะว่าตะกรุดเริ่มละ เริ่มร้อน เริ่มถอด ไม่รู้ ไม่รู้ว่าการร้อนแบบนี้คืออะไร คิดว่าร่างกายเราอะ ปฏิกิริยา
อือฮึ
ปึ๊บ พออีกไม่กี่วัน มีญาติ ญาติคนนึง เขาให้นัด ให้นัดทำงานให้
อือฮึ
แล้ว แล้วเขาก็บอกว่า เออ ทำให้หน่อยสิอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะเอาของกินมาแลกนะ
อืม
นัทก็ไม่ได้คิดอะไร เออ เป็นญาติกันอะไรเงี้ย ปกติเวลานัททำอะไรให้เขาอ่ะ นัทจะไม่ค่อยคิดเงินเขาหรอก นัทจะเขาให้เงินนะ
อืม
นัทก็จะแบบ ไม่เป็นไร เอาของกินมา เพราะเขาขายของไง เขาขายอาหารพี่
อือฮึ
เออ แต่รอบเนี้ยเขาเป็นคนเสนอเองว่า เดี๋ยวกูจะเอาของกินมาให้กินนะ ทำนี้ให้กูหน่อย
อืม
อ้าว
อือฮึ
นัทก็ เออ โอเค พอวันนั้นเขาเอามาปุ๊บ วันนั้นตะ วันนั้นใส่ตะกรุดนะพี่ วันนั้นเช้ามานะใส่ตะกรุด
อือฮึ
แต่รู้สึกว่าอยากกินมาก
อืม
อยากกินของกินอันนี้อยากกินมาก ขนาดแฟนนัทบอกว่า กับข้าวก็มีแล้ว ซื้อมาแล้วจะกินหรอ เอาไปให้แม่กินไหม
อืม
นัทก็บอกว่าไม่เอา อยากกิน
อืม
ไม่รู้เป็นอะไรอยากกิน แล้วแฟนนัทก็เลยกินไปคำนึง แล้วมันก็บอกว่าไม่เอาอ่ะ วันนี้ไม่อยากกิน แล้วนัทก็กินหมดเลยพี่ประมาณเกือบครึ่งโลได้
อืม
ครึ่งโล
โอ้โฮ อืม
พี่คิดดูนะ แล้วระหว่างที่กินน่ะ ตะกรุดมันร้อนพี่
อืม
แล้วนัทก็คิดว่า ร้อนอีกแล้ว มันร้อนเหมือนแบบว่า เราเอาตะกรุดอะไปจุ่มในน้ำร้อน
อืม
แล้วเราก็เอามาโดนตัวเราอะ มันร้อนแบบนั้นเลย
อือฮึ
ร้อนแบบอะไรมันจะร้อนอะไรขนาดนี้เราก็คิดไง ร้อนอีกแล้ว ถอด
อืม
เนี่ย นัทก็ถอดพี่ นัทถอดแล้วนัทก็วางไว้ตรงหน้าคอม หน้า หน้าคอมโต๊ะทำงานนั่นอะ แล้วนัทก็ลืมไปเลย
อือฮึ
นัทกินจนหมดพี่ หมดแบบว่าไม่เหลือเลย
อืม อืม กินคนเดียว
อืม กินคนเดียว กิน
โอ้โฮ
กินคนเดียวจนหมดไม่เหลือเลย แล้วก็ตอนนั้น
ค่ะ
ตอนนั้นก็ยังไม่มีอะไรนะ
อือฮึ
ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็รู้ว่าอ่ะร้อน แต่ทีเนี้ย เราลืมตะกรุดไปเลยพี่
อืม
เราลืมตะกรุดไป พออีกวันนึงเขามาเอางาน
อืม
พี่เขามาเอางานปุ๊บ นัดลืมว่านัดอะแขวนตะกรุดไว้ตรงหิ้งพระในร้าน
อืม
อืม แล้วทีเนี้ย วันนั้นไม่รู้เขาคิดยังไง เขาเดินมาจับพวก พวกวัตถุมงคลในหิ้งตรงหิ้งนัดอะ
อืม
มาจับเล่นอะ เหมือนแบบ
อืม
เขาพาแฟนมาด้วย เขาบอกว่า
อืม
"เธอดูสิ ไอ้นัทอะมันนับถือหลวงพ่อกวยมากเลยนะ เนี่ยมันศรัทธาแบบอะไรมากเลยดูดิ บนหิ้งมันน่ะมีแต่ของหลวงพ่อกวยเต็มเลย
อืม
" นัทก็ไม่ได้เอะใจพี่ นัทก็มัวแต่แบบว่า เออ จะทำงานให้เขาอะ จะรีบทำงานเอางานให้เขา
อืม
เขาก็จับ ๆ ๆ นัทไม่ได้สนใจเลยพี่ตอนนั้นน่ะ แล้วตะกรุดก็แขวนอยู่ตรงนั้น แต่ว่ามี มี มีอยู่ที่ตัวนัทอะ อันเดียวก็คือกุมาร
อือฮึ
ส่วนแหวนหลวงพ่อกวยถอดไว้ที่บ้านลืม
อือ
ลืมไปแล้ว
อืม
อืม แล้วพอหลังจากนั้นน่ะ หลังจากเขากลับไป ใช่เปล่า เหมือนสึนามิเข้าเลยพี่
อืม
ปัญหาทุกอย่างถาโถมมาแบบ มันสารพัดอะพี่ ทั้งตัวเรา ทั้งคนรอบข้าง ทั้งครอบครัว ทั้งปัญหาร้าน ปัญหาอันนั้นอันนี้แบบยิบ ๆ ย่อย ๆ แบบสารพัด คุยกับใครก็ไม่ได้แบบมันมีปัญหาไปหมด
อือฮึ
มันเหมือนแบบไปไม่ได้แล้วอะ มันแบบ มันจะผ่านไปได้เหรอวะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับเรา เรายังไม่รู้ตัวเลยนะพี่ตอนนั้นน่ะ
อืม
แล้วก็ไม่กล้าไปหาพี่ ที่ไม่กล้าไปหาพี่
อืม
เพราะว่าเราเครียด เวลานัดไปหาพี่นัทไม่อยาก
อืม
ไม่อยากเอาความเครียดไปให้พี่ อะไรอย่างเงี้ย อยากไปแล้วสนุกสนาน อะไรอย่างเงี้ย
อืม
นัทก็ไม่ไป แฟนนัทอะก็ฝันว่า ว่า ว่าไปหาพี่ในฝันนะ ว่าไปหาพี่ฝันอยู่อย่างเงี้ยหลาย
อืม
ๆ คืนติด มันก็เลยบอกนัทว่า "ไปหาพี่จุ๊ไหม เผื่อว่ามีอะไรหรือเปล่า ทำไมฝันถึงพี่จุ๊หลายคืนเลย"
อืม
เพราะว่ารอบก่อนน่ะ รอบก่อนที่โดนน่ะ ก็เป็นอย่างงี้เหมือนกัน
อืม
ท้ายๆ อะฝันถึงพี่เหมือนกัน
อือฮึ
ก็ไปแต่ว่ารอบเนี้ยนัทบอกว่าไม่ไป นัทไม่ยอมไปหาพี่
อือฮึ
เป็นเดือนพี่ นัทไม่ไป
อืม
กระทั่งแฟนมันบอกว่า "เป็นอะไรถึงไม่ไป ทุกทีเห็นอยากจะไป" บอกไม่อยากไป
อืม
อืม แล้วก็ซึมเครียดอยู่อย่างนั้นน่ะพี่ ปัญหาก็รุมเร้าอยู่อย่างนั้นน่ะ จนเริ่มแบบไม่ไหวแล้ว
อืม
ตอนนี้ก็คือมันดาวน์ไปหมดเลยพี่ มันแบบ มันดาวน์มันดิ่งจนแฟนนัทก็เริ่มคิดแล้วว่า หรือเราจะไม่อยู่ดีวะ เราโดนอะไรอีกหรือเปล่าวะ อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ก็ไม่ เราก็ไม่อยากไปถามพี่ อะไรอย่างเงี้ย แบบไม่รู้เป็นอะไร ทำไมไม่ ท ไม่ไปหาพี่นะ
อืม
ตอนนั้นน่ะ เหมือน หรือว่า หรือว่าความรู้สึกไม่อยากไปอะพี่ ความรู้สึกลึก ๆ ไม่อยากไปหาพี่ ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน
อืม
งง แล้ว อืม ไม่ไปจนมันไม่ไหวแล้วอะ ตอนเนี้ยก็คือตอน ตอนนั้น ไม่ใช่ตอนนี้ ตอนนั้นน่ะ แฟนนัทก็แบบมันดิ่งสุดแล้วอะพี่ เหมือนไม่อยากอยู่บนโลกอีกแล้วอะ
อืม
ถ้า เออ ถ้ากูจะต้องโดนอะไรอีก อะไรอย่างเงี้ย อืม มันไม่อยู่แล้วไหม อะไรอย่างเงี้ย
อืม มันรับไม่ไหว
ตอนนั้น
อืม
ใช่ ตอนนั้นน่ะนัทก็ยัง ก็ยัง heal กันเองได้อยู่ไงพี่แต่ว่าครั้ง
อืม
ครั้งแรกนั้น heal กันได้นะ แต่ครั้งเนี้ยทำไมเหมือนนัทอะ ตัวนัทเองนัทก็ไม่อยากอยู่เหมือนกัน
อืม
อืม นัทก็เลยแบบไม่รู้จะยังไง นัทเลยตัดสินใจวันนั้นก็ขี่ไปนี่แหละ ขี่รถไปแล้วก็อยู่ดีๆก็ไปแวะหาพี่
อืม ก็รู้สึกว่า โอเค เรา เรา เรารู้สึกว่าเราทั้งสองคนไม่โอเคแล้ว แล้วพอเราเริ่มมาหาพี่ แล้วเราก็รู้สึกว่าพี่อะอยากจะเหมือนแบบ จริง ๆ ก็คือแค่อยากมาถามแหละว่าถ้าสมมุติเป็นอะไรไปแล้วอะ จะเห็นเขาไหม จะเห็นเราไหม เราสะ ยังมี มีเรื่องราวอะไรหลาย ๆ เรื่องที่เราอยากเล่าให้ฟัง เราอยากพูดอยู่ อะไรอย่างเงี้ย ต่อได้เลยค่ะ
ใช่ๆ นัทอะแค่จะถามพี่ นัทไม่ได้แบบว่าจะมาให้พี่แบบช่วยเหลือหรือว่าอะไร อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
เออนัทก็แค่ว่านัท นัทจะไม่อยู่แล้วนะพี่
อือฮึ
ถ้ายังไงอะ นัท พี่จะเห็นนัทไหม อะไรอย่างเงี้ย นัทมีอะไรต้องพูดอีกเยอะแยะเลยนะพี่ อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ ๆ
เออ แล้วพี่ก็เหมือนพี่ก็เครียด แล้วพี่ก็บอกนัทว่า ว่านัทโดนอีกแล้ว
อืม
ทีนี้นัทก็ยังนึกไม่ออกอะพี่ แต่ก็ใจก็คิดว่าใช่ของกินอันนั้นหรือเปล่าวะ
อืม
แล้วพี่ก็เลยพูดขึ้นมาว่า ก็น่าจะโดนของกินอีก
อืม
อืม แต่ว่าตอนนั้นก็ยังไม่ พี่ พี่บอกแค่นั้น แต่พี่ยังไม่ได้บอกว่าพี่เห็นเป็นอะไรอยู่ที่นัทใช่ไหม
ใช่ ๆ อืม
เออ แล้วทีนี้นัทก็เลยไม่รู้จะทำยังไง นัทก็ คือมันก็อึ้งอะพี่แบบโดนอีกแล้วเหรอวะ หรือกู กูว่ากูไม่อยู่อะถูกที่สุดแล้วแหละ อะไรอย่างเงี้ย นัทคิดอย่างงี้ไง
อือฮึ
มันเป็นทางเลือกที่ดีแล้วล่ะ มันจบที่กูอะมันดีที่สุด อะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่ก็เลย พี่ก็เลยบอกว่าขอ ขอดูพระที่นัทห้อยก่อน
อืม
ว่านัทห้อยอะไรมา
ค่ะ
นัทก็เลยได้ถอดสร้อยอะนัทไป แต่ตอนนั้นน่ะ นัทเอาตะกรุด นัทเอาตะกรุด เอากุมารหลวงพ่อ แล้วก็รูปหลวงพ่อมาไว้ด้วยกันในสร้อย
อืม
พอพี่ถอดไปพี่ก็เลยบอกว่า อะไรนะ มันไม่มีพุทธคุณแล้ว
อืม
ตัวตะกรุด
อืม
อืม แต่ว่าที่ยังเหลืออยู่ก็คือกุมารหลวงพ่อกวย
อืม
ยังมีอยู่ อืม ตอนนั้นนะ นัทก็ตกใจอะพี่ นัทก็เลยงงว่าแบบมันหายไปได้ยังไงอะ
อืม
ทั้งๆที่นัทไม่ได้เอาไปไหนเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันหาย เออ มันเหมือนมันไม่มีอะไรปกป้องนัทเลยอะ
อืม
อืม พี่ก็เลยบอกว่า อะไรนะ วิรุณจำบังเอาไม่อยู่
อืม
นัทต้องเป็นแหวกม่านเท่านั้น
อือฮึ
นัทก็เลยได้แหวกม่านที่มาห้อยคนละองค์กับแฟน
อืม
พอหลังจากที่ได้ไปอะพี่มันก็เหมือนไอ้เรื่องคิดฆ่าตัวตายอะมันเหมือนไม่รู้นะแต่มันทำให้เรามีสตินิดนึง
อืม
มันเหมือนมันมีสติที่ว่านัดก็ไปนั่งขอแบบไปนั่งขอหลวงพ่อแหละหลวงพ่อแบบว่าถ้าหนูอะยังมีมีบุญที่จะได้แบบหายใจต่อบนโลกใบเนี้ยหลวงพ่อก็ช่วยชี้นำให้หนูหน่อยแล้วกัน
อืม
ให้หนูได้ไปได้อย่าให้หนูได้คิดแบบนี้ในเมื่อหนูอะตัดสินใจบริจาคร่างกายวันที่หนูหมดอายุขัยไปแล้วอะ
อืม
ขอให้หนูได้ทำตามสิ่งที่หนูตั้งใจอย่าให้หนูตัดสินใจแบบนี้
อือฮึ
อ่าแล้วหลังจากนั้นก็สวดมนต์ไหว้พระบอกปีอะพี่มันก็เหมือนปัญหามันก็เหมือนมันค่อยๆพี่จากที่มันรัดเราแน่นเลยนะ
ค่ะ
มันค่อยๆแบบอะไรที่มันเหมือนจะยากมันก็ผ่านไปได้อะพี่เราคิดว่าตรงเนี้ยแม่งไม่ได้ว่ะไม่ได้ละมันก็ไปแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บผ่านไปได้อะพี่
อืม อืม
อันนี้นัทก็งงเหมือนกันแต่นัทก็แต่นัทก็เชื่อนะเชื่อเรื่องแหวกม่านจริงๆ
อืม
แล้วก็หลังจากที่ได้มาไม่ถึงอาทิตย์หรอกที่ห้อยแหวกม่านอะรถชนขี่ไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปพี่ขี่ไปกับแฟนแล้วรถอะมันข้ามถนนมามันมันปะมันมันอะไรนะมันผ่าไฟแดงมาชน
อืม แต่มันตัด
นัดทีม
อืม
เออมันผ่าไฟแดงมาชนนัดนี่แหละแต่ว่านัดก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นที่อะไรใจนัดอะนัดคิดแล้วว่าภาพเนี้ยกูเจ็บแน่
อืม
แต่ในใจอะนัดนึกนัดแค่พูดแค่ว่าหลวงพ่อในใจนะ
อืม
หลวงพ่อก็ยังไม่ทันพูดหลวงพ่อชื่ออะไรเลยเหมือนภาพมันตัดไปพี่นัดมารู้สึกตัวอีกทีอ่ะคือเหมือนนัดลืมตามาอีกทีตอนที่แบบหลวงพ่อคือนัดหลับตาแล้วแบบนัดเจ็บแน่แล้วพอนัดรู้สึกตัวอีกทีคือนัดอะลุกขึ้นมาจากมอเตอร์ไซค์แต่แฟนนัดอะยืนอยู่ไม่เป็นอะไร
อืม ก็คือไม่มีใครเป็นไรเลย
แล้วสุด ไม่มีใครเป็นอะไรเลยแต่ว่าคนที่ชนนัดอะก็คือบางคนแตกไอ้ตัวข้างหน้ารถหุ้มล้อก็แตก
อืม
ก็คือเป็นเยอะอะแต่ตัวนัดอะไม่เป็นไรเลยพี่แล้วนัดก็มองกันงงๆกับแฟนว่ามันชนตอนไหนวะ
อืม
ก็คือเป็นเหมือนกันพี่ไม่รู้ถ้าแบบถ้าตำรวจถามว่าชนตอนไหนยังไม่รู้เลยยังบอกตำรวจไม่ได้เลยมันชนท่าไหน
อืม
อันนี้นะก็งงเหมือนกันนะก็ยังกลับมาแบบหรือว่าจะเป็นแบบหลวงพ่อช่วยเราจริงๆวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมแต่อันนั้นก็ก็ถือว่าฟาดฟาดเคราะห์ไปพี่แล้วก็พี่ก็บอกว่าให้นัทอะกินน้ำมนต์ด้วยก็อาบน้ำมนต์ด้วย
อือฮึ อือฮึ
อ่านัทก็ทั้งกินทั้งอาบอาการที่เป็นก็คืออ้วก
อืม
อ้วก อ้วกจนไม่มีอะไรจะอ้วกอะพี่ อ้วกจนมีแต่น้ำย่อยปนแบบปนเลือดอะพี่ ปนปนลิ่มเลือดอะ
อืม อือฮึ
อ้วกขนาดนั้น แล้วก็ถ่ายแบบสีดำอะพี่ ทั้งๆ
อืม
ทั้ง ๆ ที่ไม่ได้กินอะไรที่เป็นสีดำ
อือฮึ
เป็นอยู่อย่างนั้นน่ะประมาณ สามสี่ วัน
อืม
สามสี่ วัน
อือฮึ
สามสี่ วัน แล้วมันค่อย ๆ ดีขึ้น
อือฮึ
แล้วระหว่างนั้นน่ะมันก็ยังมีอาการอยู่แบบเรื่อย ๆ พี่ แต่มันไม่ถี่เท่า สาม วันแรก เพราะว่านัดจะกินอยู่ตลอด เหมือนนัดหยอดผสมกินไปกับน้ำเปล่าเลยอะ
อือฮึ
ทุกวันกินตลอดเวลา
อือฮึ
มันก็ค่อย ๆ ค่อยดีขึ้น ลูกค้าก็เริ่มกลับมาหน้าร้าน เริ่มแบบ เออ มีงานเข้ามา เริ่มอะไรอย่างเงี้ยพี่ เริ่มมีคนมาช่วยให้มันผ่านไปได้
อืม
นัทก็เริ่ม เออ เวลาจะพูดอะไรนัทก็เหมือนที่นัทเคยบอกพี่แล้วว่า จะขอพ่อ นัทก็จะพูดกับหลวงพ่อว่า นัทจะคุยกับใคร นัทจะคุยเรื่องอะไร ขอให้ผ่านไปได้
อืม อืม
แค่นั้น แต่พอผ่านไปได้นัทก็โอนเงินไปทำบุญที่วัด อุทิศให้หลวงพ่อ
ค่ะ
แล้วพอผ่านมา ก็คือถ้า ถ้าคนฟังนัทอะ ตั้งแต่แรกอะ จะรู้ว่านัทอะ สมัยนั้น สมัยก่อนอะ นัทจะนับถือเทพฮินดูมาก
อืม
ๆ นัทจะไม่รู้จักพระเกจิบ้านเราเลย นัทจะไหว้แต่พระพิฆเนศ
อือฮึ
แม่อุมา แม่ลักษมี อะไรอย่างเงี้ย นัทจะเป็นทางนั้นเลย แล้วหิ้งอะ หิ้ง หิ้งที่ร้านเนี่ย นัทจะแยกเป็นหิ้งพระกับหิ้งเทพ แล้วพอตั้งแต่นัทแขวนแหวกม่านมาน่ะพี่ มันรู้สึกแบบ เหมือนเรารู้สึกกับ กับสิ่งที่เราไหว้เปลี่ยนไปอะพี่
อืม
เหมือนรูปลักษณ์ท่านคือพระพิฆเนศเหมือนเดิมนะ
ค่ะ
แม่ลักษมีเหมือนเดิม เราไหว้มาสิบกว่าปี แต่ความรู้สึกเรามันเปลี่ยนไป แล้วมันเปลี่ยนไปทั้งสองคนนัทกับแฟน
อืม
แต่ต่างคนต่างไม่กล้าพูดกัน เพราะว่าเหมือนมันเป็นสิ่งที่เรารักและศรัทธามากๆอะพี่ ไม่นัทก็ไม่กล้าพูด
อืม
แฟนก็ไม่กล้าพูดว่า หรือว่าเราจะเอาไปพี่จูดีวะอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่กล้าคุยกัน กลัวคุยอีกคนโวยวายอะไรเงี้ย
อือฮึ
แต่ก็มองมาตลอดแบบ เหมือนในใจมันมองมาตลอดว่า ใช่ใช่ป่ะ
<chuckles>
<chuckles> เธอใช่ใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ย ข้างในอ่ะ ข้างในเธอ ข้างในเธอเนี่ย เธอใช่ใช่ไหม เธอใช่สิ่งที่ฉันคิดใช่หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ่ายไปให้พี่ดู พี่ก็บอกนะว่า ไม่โอเค นัทก็เลยอ่ะ ไม่โอเค พี่จุกูว่าไม่น่าดี ก็เลยขนไปให้พี่จุหมดเลย อ่ะ แล้วพอขนไปให้พี่หมดปุ๊บ พี่ก็บอกว่า ตัวพระพิฆเนศอ่ะ มันมีอะไรอยู่ที่หนูนะ
คือแต่ต้องบอกก่อนนะคะทุกคน พระพิฆเนศที่เขาเอามาให้เนี่ย คือ สูงมากนะ ตัวใหญ่มาก เอาแบบ อืม อย่าเรียกว่าใช้คำว่าตัวขออภัย เผื่อใครนับถือพระพิฆเนศท่านอยู่ เอ่อ องค์ท่านใหญ่มากนะ ไม่ใช่แบบองค์เล็กๆแบบนี้นะคะ องค์
เกือบเมตรอะเกือบเมตร
เกือบเมตรอะ เออ องค์ใหญ่นะคะ
<chuckles>
องค์ใหญ่
แล้วก็มีแม่ลักษมี มี มีองค์เทพทุกองค์ที่มีได้
อือฮึ
ทุกอย่าง แล้วพี่ก็บอกว่า มันมีอะไรที่หนู แต่ณฐานนั้นนัทก็ไม่รู้ เพราะว่ารูปลักษณ์ท่านนัทไม่ได้เคยรู้ว่าข้างในมันมีอะไร
อืม อือฮึ
นัทอะ เออ นับถือแต่ว่า อะ ถ้าในเมื่อพี่บอกว่ามันไม่โอเค นัทก็ว่า นัทก็เลยพูดกับหุ่นพวกนั้นไปเลย
อืม
ที่ ก็คือนัทก็ นัทก็พูดอธิษฐานไปเลยว่า เอางี้แล้วกันนะ ถ้าสิ่งที่อยู่ข้างในอะไม่ใช่เทพฮินดูที่รักและศรัทธานับถือ ไม่ใช่พระพิฆเนศตัวจริง ไม่ใช่อะไรอะ เป็นอย่างอื่น สัมภเวสีหรืออะไรก็แล้วแต่ ขอให้จบกันตั้งแต่วันนี้
อืม
ตัดขาดกันไปเลย
อืม
อืม ตัดขาดกันจบกันตั้งแต่วันนี้ อย่ามาอะไรกันอีก ต่างคนต่างไป แล้วหลังจากนั้นก็ พี่แก๊ปก็ เอาน้ำเปล่าใส่กะละมัง แล้วก็ใส่น้ำมนต์ธรณีสาร แล้วแป๊บหนึ่งมันก็อยู่ดี ๆ ก็มีกลิ่น ทั้ง ๆ ที่มันเป็นแค่หุ่นเซรามิกอะ
อืม
หุ่นเซรามิกปูนปั้น บางอันก็เป็นเรซินน่ะ แต่มันมีกลิ่นได้ยังไงก็งงเหมือนกัน แล้วน้ำที่เทลงไปก็คือน้ำเปล่าจากก๊อก
อืม
ไม่มีน้ำอะไรเลย ไม่มีน้ำอะไรผสมทั้งนั้น กะละมังก็กะละมัง พี่เขาถือมาก็เป็นกะละมังแห้ง ๆ ไม่มีน้ำอะไรทั้งนั้น แล้วเราก็เป็นคนช่วยพี่เขาใส่ด้วยซ้ำ แต่มันมีกลิ่น ตอนแรกเป็นกลิ่นเครื่องเทศ แล้วแป๊บหนึ่งก็มีฟองเหมือนเป็นเหมือนโซดาไฟ
อืม
แล้วสักพักหนึ่งกลายเป็นกลิ่นแบบกลิ่นน้ำเน่า ใช่ไหมพี่
อืม
กลิ่นน้ำเน่าเนาะ
กลิ่นน้ำเน่า อืม
อืม พอเอาไปทุบ ก็คือสรุปข้างในเป็นผ้าอะไรก็ไม่รู้ ตรงหนู ตรงที่พี่จุบอก แล้วองค์อื่นก็คือบางองค์ไม่ได้มี ไม่ได้มีอะไร แต่ก็เหม็น เหม็นเหมือนกัน
อืม อืม เหม็นกลิ่นเน่า
อันเนี้ยงง ก็งงว่าหุ่นพวกเนี้ยเป็นหุ่นที่เราอะไหว้อยู่บนหิ้งตลอดเวลามา สิบ กว่าปี เราไม่เคยเอาไปโดนน้ำ หรือทำอะไรให้มีการเหม็นอับทั้งนั้น
อืม
แล้วแถมชุด ชุดองค์เทพอะ เราเพิ่งซื้อมาแต่งใหม่ด้วยซ้ำ
อืม
แต่เราก็แค่ มันอาจจะเกี่ยวกับว่าเรามีสติมากขึ้น พอเรามีสติมากขึ้น เราเริ่ม เราเริ่มเห็นว่า เออ สิ่งที่เราบูชามัน มันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นจริงหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าถามว่าสมัยก่อน สมัยก่อนน่ะ อะไรที่นัทขอแล้วมันได้ทันทีอะ นัทไม่เคยรู้เลยนะพี่ว่ามันไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม
แต่ว่า เออ นัทเลยริว รู้แล้วแหละว่า อ๋อ แสดงว่าสิ่งที่มันอยู่ในเนี้ย มันไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ ขอแล้วได้เลย แล้วพอถึงเวลาพอเราแย่ มันไม่ช่วยอะไรเราเลยอะ
อืม
มันยิ่งกลับทำให้เราแย่ซ้ำกว่าเดิม แถม มัน มันเหมือนเรามันกระทืบซ้ำอะ ของพวกเนี้ย
อืม ลองอธิบายเรื่องกลิ่นที่ให้ทุกคนเข้าใจว่ากลิ่นมันเหม็นแค่ไหน
มันเป็น ถ้าทุกคนน่ะ มีท่อระบายน้ำหน้าบ้านน่ะค่ะ
อืม
ไปดม นั่นแหละ กลิ่นน้ำเน่าอะ
อืม
กลิ่นน้ำ กลิ่นน้ำเน่าอะ กลิ่นน้ำในท่อระบายน้ำอะ
ซึ่งตรงนั้นไม่มีท่อ แล้วก็อยู่ในร้านกาแฟ
ใช่ แล้วในร้านกาแฟพี่ ก็คือเหม็นต้องลากออกมาหน้าร้าน
อืม
เพราะมัน กลิ่นมันเหม็นอบอวลไปทั้งร้านแล้ว
อืม
ต้องลากออกมาหน้าร้าน ขนาดลากออกมาหน้าร้านมายืนกัน กลิ่นก็ยังเหม็นอยู่หน้าร้าน
อืม
อันนี้มันเป็นอะไรที่แบบ ถามว่าอึ้งไหมก็อึ้ง เพราะว่าอึ้งที่ว่า นี่กูกราบอะไรมาวะเนี่ย สิบ กว่าปี
อืม
คิดเลยว่าต่อไปนี้เราจะไม่ เราจะไม่แบบนี้อีกแล้ว เราขอศรัทธาแล้ว พระ พระคู่บ้านเราอะดีอยู่แล้ว
อืม
แล้วถ้าเป็นพระพิฆเนศ ก็คือขอเป็นองค์ที่มีท่านจริง ๆ ดีกว่า เราก็ยังนับถือท่านอยู่
อือฮึ
เราก็ยังนับถือท่านอยู่ แต่เราแค่ไม่ ไม่ไปยึดถือกับรูปลักษณ์แล้ว เพราะในเมื่อเรานับถือยังไงก็อยู่
อืม
ยังไงก็เหนือกบาลอยู่ดี เหมือนหลวงพ่อกวยยังไงก็เหนือกบาลเราอยู่ดี
อืม อืม
แล้วพอหลังจากนั้นน่ะพี่ พอเอาไปทำลาย ใช่ไหม พอกลับมา มันก็เหมือนมันโอเคขึ้นกว่าเดิมนะพี่
อืม
อะไรที่แบบว่าเหมือน มัน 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 มันเหมือนมันเร็วกว่าเดิมอะ
อือฮึ
มันดีขึ้นกว่าเดิม ลูกค้ามาก็ขออย่าง อย่างขอหลวงพ่อ อย่างเงี้ย ขอกุมารหลวงพ่อ อย่างเงี้ย วันนี้หนูขอของชิ้นใหญ่ให้ลูกค้ามาชิ้นละ พัน สัก สอง ชิ้นนะหลวงพ่อ
อืม
ก็ได้เลยพี่ เช้า หนึ่ง ชิ้น บ่าย หนึ่ง ชิ้น
อืม
กระทั่งว่าลูกค้าข้าง ๆ ร้านเขามาทำผม แล้วเขาบอกว่าเขาไม่รู้จะพรินต์บทสวด บทสวดมนต์พระที่ไหน แล้วเขาเป็นคนนั่งสมาธิเยอะ อันเนี้ยเขาเดินมาเล่าให้นัทฟังเลย เขาบอกว่าเขานั่งทำผมอยู่อะ อยู่ดี ๆ เขาได้ยินเสียงผู้ชาย พูดใน ใน ในหัวเขาบอกว่า "มาทำร้านนี้สิ
อืม
มาทำร้านนี้สิ ร้านข้าง
อืม
ๆ อะ" ร้านข้าง ๆ อะ มาทำสิ
อืม
เขาก็เลยได้ถามพี่คนที่เป็นเจ้าของร้านทำผมว่า "ร้านเนี้ยเขารับพรินต์งานเอกสาร อะไรอย่างงี้ด้วยเหรอ?" เขาก็เลยบอก "อ๋อ น้องเขารับนะ" เขาก็เลยบอก "เออ ใครบอกเขาไม่รู้เสียงผู้ชาย"
อืม
ก็มาทำร้านนี้สิ เขาก็เลยเดินมาทำ
อืม
เขาเลยบอกว่า "ร้านนัทอะมีอะไรหรือเปล่า?" อะไรอย่างเงี้ย บอกไม่มี ก็คือมัน มันหลายอย่างพี่ มัน มันโอ ถามว่าตอนนี้โอเคไหม มันก็โอเคอะพี่
อืม
จากที่เหมือนอะไรที่มันไม่ดีอะ เราเอาออกไปหมดแล้ว
อืม
แต่ส่วนเรื่องแบบอยาก อยาก วันนี้ที่อยากบอกคือเรื่องพุทธคุณนั่นแหละ
อืม
ว่าการเตือน การเตือนของพระของอะไรอะ เราต้องสังเกต
อืม
ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่เหมือนนัทที่แบบว่า อะไรก็แบบคิดแต่ว่า อ๋อ มันแพ้ อ๋อ มันร้อน ทิ้ง ไม่ถอด ไม่ใส่ ไม่เอา
อืม
มัน มันจะกลายเป็นว่าไม่มีอะไรคุ้มครองตัวเองเลยอะพี่
อือฮึ
อืม แล้วนัทก็พลาดแบบ นัท นัทจะจำแบบ เออ นัทก็พูดกับหลวงพ่อว่าแบบ เออ นัท นัทจำแล้ว ครั้งเนี้ยนัทจะจำเลย แล้วนัทก็จะจำคำหลวงพ่อเลย อย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนเนี่ย นัทจำขึ้นใจ นัทรู้แล้วว่า
อืม อืม
วันที่นัทล้ม วัน วันที่นัทเกือบจะลาโลกไปแล้วอะ ความรู้สึกนั้นเป็นยังไง ทุกวันนี้นัทก็ยังจำได้ นัทจะไม่เป็นอย่างนั้นอีก
อืม สุดยอด
เนี่ยก็อยาก อยากแบบเตือน เตือนเพื่อน ๆ ด้วย อะไรอย่างเงี้ย อย่าไปแบบ
อืม
อย่าไปอะไรที่ว่าดีเนี่ย ข่าวออกมาเยอะแยะตอนเนี้ย เรา
อืม
ถึงพระที่เรานับถือท่านจะไม่อยู่แล้ว แต่จิตท่านบางทีก็ยังอยู่ ไม่ใช่แค่หลวงพ่อกวย หลวงพ่อคนอื่นก็ได้
อืม ใช่
อืม
เป็นอีกเสียงหนึ่งที่เห็นด้วยกับนัทมากๆ มากๆเลย เพราะว่าพี่อยู่ในเหตุการณ์เกือบทั้งหมด วันที่น้องมาด้วยสถานการณ์ที่ไม่โอเค
ใช่
เราไม่อยากไปซ้ำเติมเนาะ มันเหมือนกับการไปพูดอะไรที่ซ้ำ เวลาคนเราดาวมันก็มีความแบบไม่โอเคอยู่แล้ว แต่จุ๊เป็นกำลังใจให้ทุกคน และคิดว่านัทเองก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่อาจจะเจอปัญหาแบบเดียวกัน แต่อาจจะไม่ได้ในเรื่องนี้
ใช่
อาจจะเป็นด้วยเรื่องอื่นนะคะ แต่ว่าทุกอย่างอ่ะมันจะผ่านไป เชื่อว่า
ใช่
ทุกอย่างมันจะดีขึ้น เหมือนที่นัทเคยถามพี่ว่า แล้วสิ่งที่พี่เห็นวันที่นัดมาคุยเห็นเป็นยังไงอะไรแบบนี้ พูดพี่
อืม
ก็เป็นผีของแบบหนึ่งที่มีความประหลาดสำหรับจูนะ พี่เรียกว่ายินแล้วกัน เพราะว่าหน้าตาดูน่ากลัว แล้วก็ดูไม่ใช่เป็นผีแบบรูปลักษณ์เป็นคนแล้วอะ มีรูปลักษณ์ที่ผิดปกติไปแล้ว แต่ยิ่งเราพูดไปมันจะยิ่งส่งเสริมให้คนที่ได้รับฟังมันไม่โอเค แต่ทุกวันนี้นัทเองนัทมีมีกำลังใจที่ดี
อืม
นัทมีครูบาอาจารย์ที่ที่ support ใช้คำพูดนี้แล้วกันเนาะ หลวงพ่อท่านก็ support ตัวเราเองก็ support แต่ทุกๆอย่างนะคะ จูเองอยากให้นะคุณนัทเนี่ยขอบคุณตัวเองมากๆจริงๆ ก่อนที่เราจะขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือขอบคุณครูบาอาจารย์เรา เราต้องขอบคุณตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าการที่เราเปิดรับหรือการที่เราศรัทธาอะไรบางอย่างที่ทำให้มันเป็นกำลังใจให้กับเรา จูพูดเสมอตั้งแต่ใครก็ตามที่มาที่ร้านหรือแม้แต่ได้พูดคุยกับจูเอง จูจะพูดเสมอนะคะว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเกิดจากตัวเรา อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านค้ำจุน ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กำลังใจ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านได้ทำงาน ซึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แรกต้องมาจากตัวเราก่อน ก็ขอบคุณจริงๆสำหรับนัทที่มาเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเนาะ แบบวันนี้
ค่ะ
บางคนได้ฟังเรื่องราวกับของนัทเองแล้ว เราอาจจะเจอปัญหาด้วยสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเศรษฐกิจหรือสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ในชีวิตที่ทำให้ เราไม่มีกำลังที่ไม่มีกำลังใจที่เราจะเดินหน้าต่อ แต่วันนี้ยังมีหนึ่งคนที่อาจจะเจอปัญหาหนักพอๆกับ ทุกท่านที่อยู่รับฟังหรือใครก็แล้วแต่ที่ได้รับฟัง เป็นกำลังใจให้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถผ่านไปได้ มันสามารถก้าวผ่านไปได้ เนาะ
ค่ะ
อืม ขอบคุณนัทมากนะคะ ที่มาแชร์เรื่องราวที่ที่เป็นกำลังใจสุดๆอ่ะ พอเราฟังเราก็รู้สึกอิ่มใจ เราก็รู้สึกว่าใครฟังเรื่องนี้ก็พร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้ทั้งคุณนัทแล้วก็ทุกคนที่ ที่เจอสถานการณ์เดียวกัน
ใช่ค่ะ อย่าท้อ อย่าท้อ
อย่าท้อ อย่าท้อ ขอบคุณนะคะ
<chuckles>
ขอบคุณนัทสำหรับการมาเผยแผ่บารมีของหลวงพ่อกวยที่เรารักนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ